<laughs> มีใครอีกไหม ฮะ
พวกคนจากคาราโน ฉันยอมรับว่าตอนนี้ พวกมันนั้นแข็งแกร่ง
เอ้ย พูดใหม่อีกทีสิ <laughs> พวกนั้นมันก็แค่คนกากๆเท่านั้นแหละ ไอ้พวกสวะเอ้ย เจ้าเคยแข็งแกร่ง และขอขอบคุณที่มอบพลังให้ข้าอีกครั้ง แต่ในเมื่อตอนนี้เจ้าอ่อนแอ <laughs> คอยดู ข้าจะสานต่อ สิ่งที่เจ้าต้องการเอง เรื่องค่อยๆมาทีละอย่าง ความมืดในแท่นบูชายัญจะค่อยๆถูกดูดซึมไป แต่ก่อนอื่น ข้าจะไปพบสุดที่รักของเจ้าที่คาราโน่ก่อน <laughs> เห็นเจ้าพูดถึงมาสักพักแล้ว อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ <laughs> ไหนดูซิว่าจะเก่งขนาดไหน
ว้าว เด็กผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย
แกว่าใครเป็นผู้หญิงไงอยากตายหรือยังไง ไหนมาพวกแกหาเรื่องข้าก่อน
ใครกล้าดีมาทำคนของข้า
<laughs> มีแต่คนอ่อนเท่านั้นที่ชอบอยู่กันเป็นกลุ่ม
กลิ่นนี่มันคุ้นๆ กลิ่นเหมือนกับไอ้แก่นั่น
บังเอิญจริงๆ คีรา
พูดบ้าอะไรเนี่ยยายผู้หญิงนี่
เอ้ย
เซฟิร่าเคยบอกว่าชอบที่นี่มาก แต่แกทำลายมัน แกต้องชดใช้ เฮ้ย กลิ่นเหม็นสาบเหมือนไอ้แก่นั่นจริงด้วย เฮ้ย
อย่าเพิ่งไปสิถ้าจะต่อยกันพาข้าไปด้วย